อัลคาร์ดอัลฮัสซาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือน ธนาคารนะเพราะฉะนั้นก็จะมีกำไรจากการบริการคือมีการปล่อยกู้นะ ปล่อยกู้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำแต่ก็มีรายได้แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะถูกส่งให้เฮซบอลเลาะห์นะอันนี้จากการให้ข้อมูลจาก IDF โดย ในส่วนของเฮซบอลเลาะห์ นอกเหนือจากรายได้จากทั้งสองทางที่อธิบายมาแล้วเนี่ยยังมี ความเกี่ยวพันกับธุรกิจมืดอีกหลายอย่างนะคะในหลายพื้นที่ทั่วโลก ตั้งแต่ค้ายาค้าอาวุธนะคะอันนี้มีสารคดีแล้วก็มีข้อมูลที่ทำมาค่อนข้างจะมีหลักมีฐานชัดเจนนะคะ ซึ่ง ในส่วนของการทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยแต่ก่อนคือจับ ชาวต่างชาติไปเรียกค่าไถ่หลังๆเนี่ยค้ายาค้าอาวุธแล้วก็มีการสร้างโรงงาน ต่างๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงงานที่ผลิตของผิดกฎหมายแต่ว่าเป็นโรงงานที่ผลิตข้าวของที่เราใช้ทั่วไปเนี่ย แล้วก็ไปตั้งโรงงานไว้ในประเทศที่เป็นพันธมิตรกันนะไม่ว่าจะเป็น ซีเรียเยเมนรวมถึงในเลบานอนด้วยเพื่อที่จะหารายได้ สะสมไว้ต่อสู้กับทางอิสราเอลนะฮะ โดยหน่วยที่รับผิดชอบเรื่องการกระจายแล้วก็ดูแลทรัพย์สินของเฮซบอลเลาะห์เนี่ยคือหน่วย 4400 ของเฮซบอลเลาะห์ทำหน้าที่การบริหารเงินให้กับกลุ่ม ผู้นำของหน่วย 4400 เนี่ย ถูกสังหารไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะโดนล็อกเป้าสังหารในเบรุตนะในช่วงที่อิสราเอลโจมตีหนักๆและ ผู้สืบทอดของหน่วย ก็ถูกสังหารแบบล็อกเป้าเช่นเดียวกันในขณะที่อยู่ในประเทศซีเรียนะเพราะว่าในช่วง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในขณะที่เรารายงานการโจมตีของอิสราเอลในเลบานอนแล้วก็ในฉนวนกาซาอีกจุดหนึ่งซึ่งมีรายงานว่ามีการโจมตี หลาย จุดเช่นเดียวกันก็คือที่ซีเรียนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยเป็นข่าวออกมา ทีนี้ เฮซบอลเลาะห์เนี่ย ถือว่าเป็น กลุ่มติดอาวุธนะฮะแล้วก็เป็น กลุ่มการเมือง แล้วก็เป็น กลุ่มธุรกิจด้วยนะเพราะว่าเฮซบอลเลาะห์เนี่ยในบรรดากลุ่มติดอาวุธทั้งหลายเนี่ยนอกเหนือจากจะมีอาวุธแล้วก็มีนักรบไว้ ในสังกัดหลักหมื่นหลักแสนแล้วเนี่ยก็ยังมีเงินจำนวนมากอยู่ในคลังด้วยนะคะโดยเราเอาข้อมูลมาจากนิตยสาร Forbes เมื่อปี 2022 ที่ออกรายงานนะคะว่าเฮซบอลเลาะห์เนี่ยรวยเป็นอันดับ 3 ในบรรดากลุ่มติดอาวุธทั่วโลกนะคะทรัพย์สินของเฮซบอลเลาะห์เนี่ยรวมกันแล้วมูลค่ากว่า 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 42,000 ล้านบาท ส่วน2อันดับแรกเป็นกลุ่มไหนนะฮะ ตาลิบันนี่คนอาจจะเถียงว่าเขาไม่ใช่กลุ่มติดอาวุธตอนนี้เป็นรัฐบาลของอัฟกานิสถานแล้วนะแต่ว่า ในนามของกลุ่มเนี่ยตาลิบันมีทรัพย์สินเยอะนะฮะเยอะประมาณ 87,500 ล้านบาทนะฮะ และ ฮูตีในเยเมนนะฮะก็มีทรัพย์สินเยอะเช่นเดียวกันมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 70,000 ล้านบาทอันนี้มาจากนิตยสาร Forbes ซึ่งออกรายงานเมื่อปี 2022 นะฮะ ทีนี้แดเนียล ฮาการีก็ระบุว่าจากข้อมูลทั้งหมดเช่นนี้เนี่ย ถ้าจะถอนรากถอนโคนเฮซบอลเลาะห์มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำลายแหล่งที่มา หรือว่าแหล่งเงินที่มาหล่อเลี้ยงกลุ่มนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาของการระเบิดโจมตีสถาบันทางการเงิน แล้วก็ อาจจะมีการโจมตี หรือว่าเข้าจู่โจม บังเกอร์ที่อยู่ใต้โรงพยาบาลนะเพื่อที่จะไปยึดเงินยึดทองที่เฮซบอลเลาะห์ได้เก็บไว้ที่นั่นนะ ซึ่ง การออกมาเปิดเผยข้อมูลของ IDF เนี่ยก็เกิดขึ้นในวันที่ฉนวนกาซาโดนโจมตีหนักมากนะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้เนี่ย ฉนวนกาซานี้สถานการณ์ รุนแรงมากรุนแรงในแง่ที่ว่าอิสราเอลโจมตีหนักจนประชาชนทางเหนือเนี่ยอยู่ไม่ได้นะแถวแถวค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียเนี่ย คนเดือดร้อนต้องหลบหนีออกจากพื้นที่เยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ยายาซินวาผู้นำสูงสุดของฮามาสถูกสังหาร แล้วก็เลยทำให้ประเด็นเรื่องของการหยุดยิงเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาวันนี้มีความคืบหน้าเข้ามานะคะเพราะว่าแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเดินทางไปตะวันออกกลางแล้วนี่เป็นการเดินทางมาตะวันออกกลางครั้งที่ 11 ของแอนโทนีบลิงเคนในรอบ 1 ปี คือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ 7 ตุลาคมปี 2566 ปีที่แล้วที่ฮามาสไปบุกอิสราเอลแล้วจับตัวประกันไปเนี่ยบลิงเคนไปตะวันออกกลาง 11 ครั้งแล้วคือแทบทุกเดือนเลยนะโดยวาระก็คือว่า พยายามผลักดัน ให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงให้ได้ เพื่อนำไปสู่การปล่อยตัวประกันที่เหลือแล้วก็นำไปสู่การฟื้นฟูยุติสงครามในฉนวนกาซานะฮะ หายไปนานเหมือนกันบลิงเคนนะน่าจะเดือนกว่าๆวันนี้กลับมาอีกแล้วเพราะว่ายายาซินวาเสียชีวิตแล้วก็เป็นจังหวะที่สหรัฐสามารถที่จะมีเหตุผลในการโน้มน้าวให้ผู้นำอิสราเอลขึ้นโต๊ะเจรจากับฮามาสอีกครั้งนะฮะโดยบอกว่าการเสียชีวิตของยายาซินวานี่ก็ถือเป็นจุดจบของกลุ่มฮามาส chapter หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเอาตัวประกันออกมานะแล้วก็ ต้องหยุดยิงก่อน เพราะฉะนั้น ก็เลยมีความเคลื่อนไหวจากทางอิสราเอลตั้งแต่เมื่อวานนะคะสำนักข่าวอิสราเอลรายงานว่า โรเนนบาซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองซินเบตของอิสราเอลไปที่ไคโรแล้วเพื่อที่จะหารือร่วมกับฮัสซันมามุดราซาดซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองอียิปต์ ก็คุยเรื่องนี้นะคะหยุดยิงเพื่อเอาตัวประกันออกมา และวันนี้นะคะแอนโทนีบลิงเคนตอนนี้เดินทาง ไปที่เทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอลแล้วก็จะเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอล ส่วน เป้าหมาย ชัดเจนนะคะก็คือโน้มน้าวให้อิสราเอลเนี่ยทำข้อตกลงหยุดยิงนะโดย based on หรือว่าใช้แผนที่ประธานาธิบดีไบเดนเสนอไว้ตั้งแต่ปลายพฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นจุดเริ่มต้นในการพูดคุย กลับไปดูแผนอีกครั้งคร่าวๆนะคะว่าเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาไบเดนเสนออะไร เสนอแผนออกมา3 step ด้วยกันอันแรกคือหยุดยิง6สัปดาห์ แล้วก็เอาตัวประกันที่เป็นกลุ่มเปราะบางออกมานะคะอย่างเช่นผู้หญิงคนชรา แล้วก็ให้รถขนของบรรเทาทุกข์เข้าไปฉนวนกาซามากขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ชาวกาซาลำบากเดือดร้อนมาก พอ step ที่2ยังหยุดยิงอยู่นะแล้วก็เอาตัวประกันที่เป็นทหารเป็นคนหนุ่มคนสาวออกมา แล้วก็ตอนนี้อิสราเอลมีอีกหนึ่ง ข้อต่อรองในมือก็คือร่างของยายาซินวาซึ่งอิสราเอลได้ เอาออกมาจากฉนวนกาซาเมื่อ3วันก่อน แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิด ตัวประกันออกมาหมดแล้วเนี่ย แผนของไบเดน step ต่อไปก็คือการฟื้นฟูฉนวนกาซาแล้ว ใน ข้อเสนอดังกล่าวของไบเดนเนี่ยก็คือ โดยหลักการเนี่ย อนาคตของกาซาต้องให้ชาวปาเลสไตน์เขาดูแลกันเอง